Dinozoic ตอน Indominus Rex คลิปที่แล้วของรายการ Dinozoic รายการใหม่แกะกล่องของช่อง TerZilla_Universe เลยนะครับผม ซึ่งคลิปที่แล้วของ Dinozoic เนี่ยพี่เตอร์ได้พาพวกเราทุกคนไปทำความรู้จักกับ Indominus Rex ราชินีไดโนเสาร์ลูกผสมสีขาวสุดโหดเหี้ยม ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะรู้ว่าพี่เตอร์เนี่ยได้พูดอะไรไปมั่งในคลิปที่แล้วพี่เตอร์ได้พูดถึงข้อมูลคร่าวๆ และรวมถึงที่มาต่างๆของ Indominus Rex อย่างเช่นที่มาของชื่อ ที่มาของการสร้างมัน และที่มาของความต้องการที่จะสร้างมันขึ้นมา คือพี่เตอร์ได้พูดเอาไว้ซะเยอะแล้วก็ละเอียดมากเลยนะครับ แต่ยังมีอีกหนึ่งข้อมูลที่พี่เตอร์ไม่ได้พูดในคลิปที่แล้ว เพราะว่าเก็บเอาไว้มาพูดในคลิปนี้นี่แหละครับ ซึ่งนั่นก็คือเหล่าสารพัด DNA จากสิ่งมีชีวิต ทั้งไดโนเสาร์และสัตว์โลกยุคปัจจุบันมากมาย ที่มารวมตัวกันจนให้กำเนิดเจ้า Indominus Rex และยังได้มอบผลประโยชน์ต่างๆให้เจ้า I-Rex อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา หรือความสามารถพิเศษที่มันได้มาจาก DNA เหล่านี้ด้วยเช่นกัน ถ้าแฟนๆไดโนพร้อมกันแล้ว หรือว่าอยากรู้กันแล้ว ก็ไปเตรียมรับชมพร้อมกันเลยครับผมกับ Indominus Rex ไดโนเสาร์ที่ถูกตัดแต่ง DNA มากมายหลายชนิด ก่อนอื่นเลยขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ก็คือ Indominus Rex เนี่ยมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่มีอยู่จริงบนโลก แต่มันเป็นไดโนเสาร์สมมุติที่ถูก cast มาใส่ในหนังไดโนเสาร์ในตำนานอย่าง Jurassic World ปี 2015 และในหนังเรื่องนี้เองเจ้าอินโดก็ถูกวางบทให้เป็นตัวร้ายหลักของเรื่อง ที่คอยไล่ฆ่าไล่กินพวกตัวเอกของเราอย่างคริสแพทและไบรซ์ ดัลลัส ฮาวเวิร์ดซึ่งในหนังเราก็จะเห็นว่า Indominus Rex ไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดา แต่มันเป็นไดโนเสาร์ที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรม หรือที่เรียกว่าไฮบริด มันถือกำเนิดขึ้นโดยฝีมือของดร.เฮนรี่วู นักวิทยาศาสตร์ของ InGen ที่คอยสร้างไดโนเสาร์มาจัดแสดงโชว์ในสวน Jurassic World ตามคำขอของมหาเศรษฐีอันดับ 8 ของโลกอย่างไซมอน มาสลานีที่ยังเป็นผู้ดูแลสวนสนุก Jurassic World บนเกาะอิสลานูบรา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไซมอนมีความต้องการที่อยากจะได้ไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่มาแสดงโชว์ใน Jurassic World โดยเขาขอให้มันมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น ฟันมากขึ้น และคำรามดังขึ้น เขาจึงขอร้องให้บริษัท InGen รวมทั้งดร.วูได้โคลนนิ่งมันขึ้นมาให้เป็นไปตามที่ไซมอนต้องการ และผลสรุปทั้งหมดก็ได้ออกมากลายเป็น Indominus Rex ซึ่งมีความหมายว่าราชินีที่ไม่มีวันเชื่อง ที่เรียกราชินีเนี่ยเพราะนางเป็นตัวเมีย และวูไม่ได้โคลนมันมาแค่ตัวเดียวนะ แต่โคลนขึ้นมา2ตัว เพื่อให้พวกมันเป็นพี่น้องกัน หรือไม่ก็โคลนขึ้นมาเพื่อตัวหนึ่งมันเลี้ยงไม่รอด เนื่องจาก Indominus เนี่ยไม่ใช่ไดโนเสาร์ธรรมดา แต่มันเป็นไฮบริดหรือพวกที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรม ตัดแต่ง DNA ให้มันมีรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูเหมือนกับว่าเอาลักษณะเด่นของไดโนเสาร์หลากหลายชนิดมารวมไว้ที่ตัวของมัน ซึ่งต้องบอกเลยว่า DNA ที่ถูกนำมาแต่งเติมในตัวของ Indominus เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเยอะมากเป็นร้อยกว่ายีนเลย แต่แค่ว่ายีนส่วนใหญ่ของมันเนี่ยถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับที่แม้แต่พวกเราเองเนี่ยก็แทบไม่รู้อะไรเลย เพราะในหนังก็ไม่ได้บอก แต่ว่ามันจะมียีนส่วนน้อยที่มันอาจจะเป็นข้อมูลที่หลุดรั่วไหลออกมา หรือไม่ก็เกิดจากการคาดเดาของแฟนๆนั่นแหละ แต่หลายคนก็รู้กันดีว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยเป็นหนึ่งในยีนที่ถูกนำมาสกัดแต่งเติมในตัวของ Indominus Rex และยีนเหล่านี้ยังได้มอบผลประโยชน์ต่างๆให้กับเจ้าอินโดมากมายหลายประการ โดยยีนที่ถูกนำมาแต่งเติมให้กับ Indominus Rex ที่หลายคนรู้กันดี จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 11 ยีน ซึ่งจะมีดังนี้ ยีนแรก Tyrannosaurus Rex ยีนของ T-Rex ถูกเรียกว่า Genome Base หรือก็คือยีนหลักที่ใช้ในการโคลน Indominus ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนเนี่ยมักจะมองว่าทั้ง T-Rex กับ I-Rex มีรูปร่างหน้าตาหรืออะไรหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันมาก อย่างเช่นพวกมันเป็นเทอโรพอดเหมือนกัน เป็นสุดยอดนักล่าที่ดุร้ายและแข็งแรงเหมือนกัน แต่ประโยชน์ที่ได้มาจาก T-Rex ที่แท้จริงที่ถูกสานต่อมาหาเจ้าอินโดเนี่ยมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตรงบริเวณขากรรไกรที่ทั้งแข็งแรงและทรงพลังอย่างมาก ทำให้เจ้าอินโดสามารถบดขยี้ได้แทบทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในปากของมัน แม้แต่ลูกบอลไจโรสเฟียร์ก็กลายเป็นโกโก้ครันช์ นอกจากจะมีขากรรไกรที่ทรงพลังแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่มันจะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือฟันที่แหลมคมอยู่เต็มปาก ฟันของ Indominus Rex ถูกออกแบบมาให้มีความแตกต่างจากไดโนเสาร์ปกติทั่วไป ถ้าสังเกตดีๆ ฟันของเจ้าอินโดเนี่ยมันจะมีทิศทางการโค้งที่จะโค้งออกด้านข้างปาก ซึ่งต่างจากเทอโรพอดทั่วไป ที่ปกติฟันของพวกมันจะยื่นโค้งตั้งขึ้นไปด้านบน หรือไม่ก็ยื่นโค้งเข้าไปในปาก เพื่อกันไม่ให้เหยื่อดิ้นหลุดออกจากปากของมัน แต่ฟันที่ยื่นโค้งออกด้านข้างปากของ Indominus แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้ใช้ฟันแบบนี้ในการล็อกเหยื่อ แต่มันจะใช้ฟันที่แหลมคมบวกกับขากรรไกรที่ทรงพลังของมัน ในการบดขยี้เหยื่อให้เละเป็นโกโก้ครันช์ ฟันของเจ้าอินโดเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับฟันจระเข้ซึ่งมันได้มาจากยีนของไดโนซูคัสจระเข้ดึกดำบรรพ์ที่ยาวกว่า 10 เมตร และนอกจากนี้ฟันของมันยังสามารถงอกใหม่ได้เรื่อยๆ เหมือนฟันฉลาม ยีนที่ 3 ไจแกนโนโตซอรัส ยีนที่ได้มาจากไดโนเสาร์กินเนื้อหรือเทอโรพอดที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของโลก ก็คือไจแกนโนโตซอรัสหรือจิแกนโนโตซอรัสเทอโรพอดอีกหนึ่งชนิดที่ถูกสกัดยีนมาใส่ในตัวของ Indominus Rex และยีนนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบไม่กี่อย่างที่สำคัญและมีผลประโยชน์ต่อ Indominus Rex มากที่สุดยีนหนึ่ง ประโยชน์อย่างแรกเลยคือขนาดตัวที่ใหญ่โตของ Indominus Rex เป็นผลมาจากยีนของไจแกนโนที่มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก และเราจะเห็นเลยว่าทั้งอินโดกับไจแกนโนมีขนาดตัวที่ใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย อินโดมินัสจะมีขนาดใหญ่กว่าไจแกนโนอยู่พอสมควร แต่ที่เหมือนกันของทั้งสองตัวนี้ก็คือพวกมันใหญ่กว่า T-Rex แน่นอน ส่วนหัวที่โค้งเรียวยาว และปุ่มหนามตามหัวของอินโดมินัสก็ได้มาจากลักษณะของไจแกนโนเช่นกัน และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่เจ้าอินโดมันได้มาจากไจแกนโนที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือความเร็วในการวิ่งของมัน ไจแกนโนโตซอรัสเนี่ยอาจจะดูเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวใหญ่เทอะทะ แต่มันเองก็เป็นสุดยอดนักล่า และยังเป็นนักวิ่งตัวยงอีกด้วย ไจแกนโนสามารถวิ่งทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 14 เมตรต่อวินาที หรือประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วพอที่จะไล่จับเหยื่อตัวเล็กๆที่วิ่งไวอย่างแกลิไมมัสได้อย่างง่ายดาย และความเร็วระดับนี้เองก็ถูกสานต่อมาหาเจ้า Indominus Rex ซึ่งนางสามารถวิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ย 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเร็วสุดคือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันค่อนข้างขัดแย้งกับขนาดตัวที่ใหญ่เทอะทะของมัน แต่ด้วยความที่นางอินโดตัวใหญ่มาก น้ำหนักก็เยอะหลายตัน ดังนั้นกล้ามเนื้อตรงบริเวณขาของมันจะต้องแข็งแรงมากๆ เพื่อที่มันจะสามารถรองรับน้ำหนักตัว 5.7 ตันของมัน ในขณะที่วิ่งด้วยความเร็วสูงได้โดยที่ไม่หกล้ม ยีนที่ 4 เทอริซิโนซอรัส ยีนที่อยู่ในตัวของ I-Rex เนี่ยไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์กินเนื้อเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีไดโนเสาร์กินพืชอีกหนึ่งชนิด ก็คือเทอริซิโนซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชสูง 5 เมตรจากมองโกเลีย แม้ว่ามันจะกินพืชเป็นอาหาร แต่มันก็ ลักษณะเด่นที่สุดของอินโดมินัสที่ได้มาจากเทอริซิโนเห็นได้ชัดเจน คือมือและกรงเล็บยาวที่แหลมคมของมัน เจ้าอินโดจะมีมือที่ค่อนข้างใหญ่ มีนิ้ว 4 คู่ และแต่ละนิ้วก็จะมีกรงเล็บยาวที่แหลมคม เล็บของนิ้วกลางเป็นเล็บที่ยาวที่สุด มีความแหลมคมมากพอที่จะสามารถแทงทะลุกระจกกันกระสุนที่ห่อหุ้มไจโรสเฟียร์ นอกจากจะมีมือที่แข็งแรงและกรงเล็บที่แหลมคมแล้วเนี่ย Indominus Rex ก็ยังมีลักษณะเด่นอีกหนึ่งอย่าง ที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพในการล่าสูงกว่าไดโนเสาร์ตัวอื่น นั่นคือมันมีนิ้วโป้ง เรียกได้ว่ามันคือสุดยอดวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ไฮบริดตัวนี้เลย นิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือ เป็นลักษณะเด่นเฉพาะตัวของอินโดมินัสที่เทอโรพอดตัวอื่นไม่มี และนั่นทำให้มือของอินโดมินัสมีความคล้ายคลึงกับมือของมนุษย์ทำให้มันสามารถหยิบจับหรือคว้าเหยื่อตัวเล็กๆได้ ซึ่งเทอโรพอดตัวอื่นทำไม่ได้เพราะไม่มีนิ้วโป้ง นอกจากนี้ถ้าสังเกตดูดีๆแล้ว จะเห็นว่าแขนหรือขาหน้าของอินโดเนี่ยจะค่อนข้างยาว ซึ่งยาวเกือบครึ่งหนึ่งของขาหลังของมัน นั่นทำให้บางครั้งหรือบางฉากของหนัง เราจะเห็นมันเอามือมาทาบกับพื้น จนดูเหมือนกับว่ามันสามารถเดินหรือยืนสี่ขาได้ ซึ่งก็จะคล้ายคลึงกับอินโดแรปเตอร์และสกอร์ปิโอสเร็กซ์ลูกหลานไฮบริดตัวที่เหลือของมัน แต่คือส่วนใหญ่ Indominus Rex มักจะเดินหรือวิ่งสองขาเป็นหลัก ตามมาตรฐานของเทอโรพอดที่ปกติพวกมันก็เดินสองขาอยู่แล้ว ยีนที่ 5 คาโนทอรัส 6 มาจังกาซอรัส 7 ลูกอฟ ยีนของไดโนเสาร์ทั้ง 3 ตัวที่จะพูดถึงต่อไปนี้ ทั้งคาโน มาจังกา และลูกอฟ ทั้ง 3 ตัวนี้ถูกเรียกว่าอัลเบริซอริเดเป็นเทอโรพอดตระกูลหนึ่งที่อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียส เทอโรพอดพวกนี้มีลักษณะเด่นอย่างหนึ่ง คือพวกมันมีปุ่มแข็งหรือหนามที่เรียงกันเป็นแถวๆอยู่บนหลังทำหน้าที่เป็น back armor คอยป้องกันพวกมันจากการจู่โจมของนักล่าที่ตัวใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่า ซึ่งเกราะเหล่านี้ทำให้พวกมันถูกเรียกว่าเป็นเทอโรพอดที่แข็งแกร่งที่สุดตระกูลหนึ่ง และแน่นอนว่า Indominus Rex ก็มี back armor เหมือนกัน บนหลังของนางจะมีหนามแหลมที่เรียงเป็นแถวๆเห็นได้ชัดเจน มีความแข็งแรงและทนทานมากพอที่ช่วยป้องกันนางจากกระสุนปืน หรือแม้แต่ปืนกลของเฮลิคอปเตอร์ ก็ยังยิงทะลุเกราะหลังของนางอินโดไม่ได้ และเจ้าไอเล็กซ์ไม่ได้มีเกราะป้องกันแค่บนหลังอย่างเดียว แต่ทั่วรอบตัวของมันเนี่ยคือเกราะชีวภาพที่มีความทนทานสูง เพราะมันมีเกล็ดขนาดใหญ่ที่ทั้งหนาและแข็งแรง ปกคลุมอยู่ทั่วร่างกาย ที่แทบจะไม่มีอะไรที่ทะลุเกล็ดหนาพวกนี้ได้ หรือต่อให้ทะลุเนี่ยภายในร่างกายของเจ้าอินโด ก็มีกระดูกหนาแข็งขนาดใหญ่ที่เรียกว่าออสเตโอเดิร์มเป็นกระดูกขนาดใหญ่ที่ทั้งหนาและแข็งแรงที่อยู่ภายในตัวของ Indominus Rex ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องกันจากภายในเหมือนกัน ก็ทั้งตัวของ Indominus Rex เนี่ยเต็มไปด้วยเกราะที่แข็งแรงห่อหุ้มรอบตัวของนางทำให้นางเป็นไดโนเสาร์ที่แทงมากที่สุดตัวหนึ่งคือแทงมากเพราะกระสุนปืนก็ยังยิงไม่เข้า ปืนช็อตไฟฟ้าก็ทำอะไรไม่ได้ หรือแม้แต่ลวดเหล็กที่ทั้งแข็งและแหลมคม พอโดนทิ่มไปเจ้าไอเล็กซ์ก็ยังดูสบายๆอยู่เลย ความอึดถึกทนนี้เองทำให้การที่จะฆ่ามันให้ตายเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆ ยีนที่ 8 หมึกกระดอง ทุกๆคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า Indominus Rex มีความสามารถพิเศษประจำตัวของมันเลย ก็คือ Camouflage หรือการเปลี่ยนสีอำพรางตัว ซึ่งความสามารถนี้มันได้มาจากยีนของหมึกกระดอง หมึกกระดองเป็นหมึกสายพันธุ์หนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องการพรางตัวขั้นเทพ เนื่องจากพวกมันมีโครโมโซมพิเศษชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโครมาโตฟอร์ โครโมโซมนี้ทำให้พวกมันสามารถเปลี่ยนสีผิวที่ซีดขาวของร่างกาย ให้กลายเป็นสีอื่นได้เพื่อใช้ในการอำพรางตัว ซึ่งความสามารถนี้อินโดมินัสก็ทำได้เช่นกัน นางสามารถเปลี่ยนสีผิวบนร่างกายที่เป็นสีขาวอมเทาให้เป็นเฉดสีต่างๆได้ เพื่อใช้ในการหลอกล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ หรือไม่ก็หลบซ่อนตัวจากหน่วย ACU แต่จริงๆ สาเหตุที่ใส่ยีนของหมึกกระดองเข้ามาในตัวของ Indominus Rex เนี่ยเพื่อที่จะให้มันลดอัตราการเร่งการเจริญเติบโตของมัน ยีนที่ 9 กบต้นไม้ ไม่บอกสายพันธุ์ จริงๆ แล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่เจ้า Indominus นะที่มี DNA ของกบ แต่ไดโนเสาร์ทุกตัวที่โคลนนิ่งขึ้นโดย InGen ก็ล้วนมี DNA ของกบเช่นเดียวกัน เพื่อมาทดแทนช่องว่างที่ขาดหายไปใน DNA เพื่อทำให้ DNA ของไดโนเสาร์มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด แม้ว่าจะไม่ครบถึง 100% ก็ตาม และความสามารถของ Indominus ที่ได้มาจากกบต้นไม้ ก็คือการปรับเปลี่ยนรังสีความร้อนบนร่างกายของมัน เพื่อให้มันปรับตัวและสามารถอาศัยอยู่ได้ทุกที่ทุกภูมิอากาศ แต่ในหนังเราจะเห็นนางใช้ความสามารถนี้ในการลดอุณหภูมิบนร่างกาย ในตอนที่แคลร์เปิดเครื่องตรวจจับอินฟราเรดที่ติดตั้งอยู่รอบกรงของอินโด แต่พอเปิดปรากฏว่าเครื่องตรวจจับอินฟราเรดตรวจจับหามันไม่เจอ เพราะมันปรับเปลี่ยนรังสีอินฟราเรดบนร่างกายให้ต่ำลง จนเครื่องไม่สามารถตรวจจับหาความร้อนของมันได้ ซึ่งก็เป็นการกระทำส่วนหนึ่งที่อยู่ในแผนการในการหลบหนีออกจากกรงของมัน แต่เนื่องจาก Indominus Rex ต้องลดอุณหภูมิบนร่างกายของตัวเอง เพื่อกันไม่ให้เครื่องตรวจจับอินฟราเรดจับมันได้ นั่นก็หมายความว่านางต้องทำให้ตัวของนางเย็นลง เพื่อไม่ให้เครื่องตรวจจับเจอ ยีนที่ 10 งูพิษ ไม่บอกสายพันธุ์อีกตัว ยีนของงูได้ให้ผลประโยชน์กับ Indominus Rex ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยด้วย โดยประโยชน์ที่ได้มาทางอ้อมเนี่ยเป็นความสามารถพิเศษของเจ้า Indominus อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการล่าเหยื่อโดยการตรวจจับความร้อน ซึ่งก็จะเหมือนกับงู Indominus Rex มีอวัยวะตรวจจับความร้อนที่ติดอยู่บริเวณริมฝีปากของมัน ทำหน้าที่เป็นเหมือนตาคู่ที่2ที่ช่วยให้มันสามารถหาเหยื่อได้ในที่มืด หรือที่ที่ตาของมันแทบจะมองไม่เห็น แถมอวัยวะตรวจจับความร้อนของมันยังมีประสิทธิภาพมากกว่างูหลายเท่า มันจึงสามารถแยกแยะความร้อนระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตได้ มันเลยรู้ว่าความร้อนไหนคือเหยื่อ และความร้อนไหนไม่ใช่เหยื่อ ดังนั้นวิธีการซ่อนตัวจากเจ้าไอเล็กซ์เนี่ยต่อให้เหยื่อจะซ่อนเนียนมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่เอาอะไรมากลบความร้อนแบบพี่โอเว่น นางอินโดก็หาเจออยู่ดี ความสามารถอีกอย่างที่ Indominus ได้มาตรงๆเลยจากงู นั่นคือขากรรไกรที่อ้าได้กว้างมากๆ เพื่อที่เวลานักท่องเที่ยวมาดูมันเนี่ยจะได้เห็นฟันและเขี้ยวที่แหลมคมอยู่เต็มปากได้อย่างชัดเจน ซึ่งนางอินโดสามารถอ้าปากได้กว้างถึง 180 องศา กว้างพอๆกับงู และกว้างพอที่จะคาบไจโรสเฟียร์ได้ทั้งลูก และกลืนคนตัวเล็กๆเข้าไปในปากภายในคำเดียว ยีนสุดท้ายยีนที่ 11 ก็คือ Velociraptor ที่เรียกได้ว่าเป็นยีนที่สำคัญและส่งผลประโยชน์มากที่สุดต่อ Indominus Rex ยีนนี้ไม่ได้ทำให้เจ้าอินโดมีลักษณะเด่นหรือความสามารถสุดเวอร์วังเพิ่มเติมเข้ามา แต่ประโยชน์ที่ยีนของแรปเตอร์มอบให้กับเจ้าอินโดเนี่ยคือสติปัญญาอันชาญฉลาดที่เหนือความคาดหมายของมนุษย์ เมื่อเทียบกับความสามารถอื่นอย่างการพรางตัว หรือการปรับเปลี่ยนรังสีความร้อน จริงๆแล้วเนี่ยความเฉลียวฉลาดเป็นความสามารถที่ร้ายกาจที่สุดของ Indominus Rex ที่แม้แต่มนุษย์ยังคาดเดาสติปัญญาของมันไม่ได้ ในหนังจะมีอยู่หลายฉากที่แสดงให้เห็นถึงแผนการอันชาญฉลาดที่เกิดจากสติปัญญาและ IQ 200 ของ Indominus Rex อย่างเช่นฉากหนึ่งที่หลายคนจำกันได้ดีและไม่มีวันลืม คือแผนการในการหลบหนีออกจากกรงที่กักขังมันเอาไว้ตั้งแต่เกิด แต่ที่เจ๋งของฉากนี้คือนางอินโดเนี่ยไม่ได้แค่วางแผนการหลบหนีออกจากกรงเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นแผนซ้อนแผนของการล่อเสือเข้าถ้ำเพื่อให้นางอินโดได้กินขนมฟรีๆ วิธีการของมันก็คือการใช้กรงเล็บกรีดกำแพง ให้เกิดรอยจนดูเหมือนกับว่ามันปีนหนีออกไปแล้ว และตอนที่โอเว่นกับคนเฝ้าอีก2คนเข้าไปในกรงเพื่อตรวจรอยกรงเล็บเนี่ยทั้ง3ก็ไม่เห็นเจ้าอินโด เพราะนางแอบอยู่โดยอาศัยความสามารถในการพรางตัว และการเปลี่ยนอุณหภูมิบนร่างกายเพื่อหนีเครื่องตรวจจับอินฟราเรดจนกระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ที่ห้อง control ของ park ตรวจพบว่าอินโดมินัสยังอยู่ในกรงและตอนนี้ก็มีมนุษย์3คนเป็นเหยื่ออยู่ในกรงของมันด้วย ก่อนที่พี่โอเว่นจะไหวตัวทันก็สายไปแล้ว เจ้าไอเล็กซ์โผล่มาข้างหลังประตู และไล่กินทุกคนที่อยู่ในกรงของมัน มันวิ่งไล่ตามโอเว่นที่กำลังวิ่งหนีออกประตูใหญ่ จนลำตัวของอินโดมินัสติดกับประตูที่กำลังปิด แต่มันก็ใช้พลังอันมหาศาลของกระดูกออสเตโอเดิร์มพังประตูนั้นออกมา จนแผนการแรกของมันก็ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่น Indominus Rex สามารถหนีออกมาจากกรงได้ เป็นเพราะการคิดวางแผนอันชาญฉลาด หรือไม่ก็ระบบรักษาความปลอดภัยของกรงมันกากก็ตามนะ และถ้าเกิดมองว่าแผนนี้ยังฉลาดไม่เท่าไหร่ งั้นก็มาดูแผน 2 ของเจ้าไอเล็กซ์กัน แผน 2 ก็คือต้องหนีจากการตามล่าของเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์หรือหน่วย ACU ให้ได้ ไม่รู้ว่าเจ้าอินโดเนี่ยมันมี sixth sense หรือสัมผัสพิเศษที่ 6 หรือเปล่านะ แต่มันเหมือนจะรู้ตัวไงว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังตามล่ามันอยู่ และเหมือนมันยังรู้ด้วยว่าคนพวกนี้สามารถตามรอยมันไปได้ทุกที่ เหมือนกับพวกเขารู้ว่ามันอยู่ที่ไหนหรือซ่อนอยู่ตรงไหน ในตอนนั้นเองที่ Indominus Rex เริ่มมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะขึ้นมาทันที และมันก็สรุปได้ว่าตัวของมันน่าจะมีเครื่องติดตาม หรืออะไรสักอย่างที่สามารถบอกให้พวกมนุษย์รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน และมันยังรู้ได้ว่าเครื่องติดตามติดอยู่ตรงไหนของร่างกาย ซึ่งมันติดอยู่ตรงหัวไหล่ด้านซ้าย เจ้าไอเล็กซ์ก็เลยใช้กรงเล็บของเทอริซิโนข่วนชิ้นเนื้อที่มีเครื่องติดตามจนหลุดออกมา และพอหน่วย ACU เดินมาจนถึงจุดหมายที่พบสัญญาณ พวกเขาก็พบแค่เศษชิ้นเนื้อของมันที่มีเครื่องติดตามติดอยู่ และคราวนี้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงกระทันหัน แทนที่พวกทหาร ACU จะออกตามล่า Indominus Rex เนี่ย กลายเป็นว่าพวกเขากลับกลายเป็นฝ่ายที่โดนมันล่าซะเอง หรืออีกฉากหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุด MVP ของหนังเลย MVP ทั้งความเท่ระเบิดของการใช้ฝูงแรปเตอร์ทั้ง 4 ตัวของโอเว่นตามล่า Indominus Rex ในยามค่ำคืน และที่ MVP ยิ่งกว่าคือในมุมของเจ้าไอเล็กซ์เนี่ยแหละ เพราะในฉากนี้มันแสดงให้เราทุกคนได้เห็นเลยว่า Indominus Rex เนี่ยนอกจากจะมีสติปัญญาและความฉลาดที่ได้มาจากยีนของ Velociraptor แล้วเนี่ย มันยังสามารถส่งเสียงร้องที่มีความใกล้เคียงกับเสียงของแรปเตอร์ได้ นั่นก็หมายความว่ามันกับแรปเตอร์ทั้ง 4 ตัวพูดคุยสื่อสารกันได้ แม้จะคนละสายพันธุ์ก็ตาม แล้วหลังจากที่มันพูดคุยหรือสื่อสารอะไรสักอย่างนี่แหละกับบลูเจ๊ใหญ่หัวหน้าฝูงของพวกแรปเตอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงกระทันหันอีกแล้ว ทั้งบลูเดลต้าชาลีเอ็กโคก็มาแต่งตั้งให้เจ้าอินโดเนี่ยเป็นจ่าฝูงตัวใหม่ของพวกมัน แรปเตอร์ทั้ง4ตัวก็เลยแปรพักโอเว่น และทีนี้ก็หวานเจี๊ยบละสิ และอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งหัวข้อที่เรียกได้ว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุด และเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้สำคัญกว่าเหล่า DNA ทั้ง 11 ที่พีเตอร์เพิ่งเล่าไปเมื่อกี้เลย โดยหัวข้อนี้จะพูดเกี่ยวกับสาเหตุที่เจ้าราชินีไดโนเสาร์ลูกผสมสีขาวตัวเนี้ยถูกวางบทให้เป็นไดโนเสาร์ตัวร้ายหลักของหนัง Jurassic World และบทบาทของเจ้าอินโดในหนังเนี่ยยังเผยให้พวกเราทุกคนได้เห็นถึงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Indominus Rex ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเจ้า I-Rex เนี่ยไม่ใช่รูปร่างหน้าตา ไม่ใช่ความสามารถพิเศษที่เกิดจาก DNA ทั้ง 11 ความน่ากลัวที่แท้จริงของมันเนี่ยมันมาจากอุปนิสัยและจิตสำนึกของมัน ใครที่จำได้นะในฉาก intro ของ Jurassic World จะแสดงให้เราเห็นเลยว่า Indominus Rex เนี่ยในตอนแรกมันถูกโคลนขึ้นมา 2 ตัว มันเริ่มมาจาก Indominus Rex ตัวแรกที่ฟักออกมาก่อน หรือก็คือตัวที่โผล่ในหนังก็คือเจ้าดาซี่นั่นแหละ หลังจากที่นางดาซี่ฟักออกมาจากไข่เนี่ย สิ่งแรกที่นางทำเมื่อถือกำเนิดขึ้นมา นั่นคือฆ่าอินโดอีกตัว ที่ยังไม่ทันได้ลืมตามาดูโลก ก็โดนพี่สาวของมันทรพีฆ่าตายไปแล้ว และพออินโดตัวน้องสู่ขิตไปแล้วเนี่ย เจ้าดาซี่ก็เลยทำการกินซากของมันตามสัญชาตญาณของไดโนเสาร์กินเนื้อ พฤติกรรมของการกินพวกเดียวกันเองของอินโดมินัสเนี่ย หลายคนตั้งทฤษฎีว่าเป็นผลข้างเคียงมาจากยีนของมาจังกาซอรัส หรือไม่ก็ยีนของทีเร็กซ์ เนื่องจากเทอโรพอดทั้งสองตัวเนี้ยเคยมีหลักฐานการพบฟอสซิลที่ว่าพวกมันเป็นสัตว์กินเนื้อที่กินพวกเดียวกันเองเป็นอาหารด้วย หลังจากนั้นเจ้าดาซี่ก็ถูกขนย้ายไปที่กรง 11 กรงส่วนตัวของมันที่มันจะอยู่ตลอดชีวิต หรืออย่างน้อยก็อยู่จนกว่า Jurassic World จะพร้อมเปิดตัวไดโนเสาร์ตัวใหม่ แล้วในตอนนี้ Indominus Rex ที่ตอนแรกโคลนมา 2 ตัว เหลือแค่เจ้าดาซี่ตัวเดียวแล้ว และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของนิสัยที่ดุร้ายเกรี้ยวกราดและอำมหิตของเจ้าดาซี่ เพราะนางอยู่ในกรงส่วนตัวมาตั้งแต่เกิด และในกรงก็ไม่มีไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นอาศัยอยู่ร่วมกับนางเลย ก็คือนางอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดชีวิต ซึ่งการเลี้ยงไดโนเสาร์ที่ทั้งดุร้ายแข็งแรงและตัวใหญ่อย่าง Indominus Rex เนี่ย การเลี้ยงแบบนี้เป็นวิธีการที่ผิดอย่างมหันต์เลย เพราะมันส่งผลข้างเคียงร้ายแรงต่อดาซี่ทำให้นางไม่เกิดการเรียนรู้ที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อใช้ในการเข้าร่วมสังคม แต่ตอนนี้นางเข้าร่วมสังคมไม่ได้แล้ว เพราะนางดาซี่อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดชีวิต ไม่เคยได้เจอสิ่งมีชีวิตตัวอื่นที่อยู่ในกรงของนางเลย ยกเว้นแค่มนุษย์ แต่คือปกติมันก็มองมนุษย์เป็นอาหารว่างอยู่แล้ว ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ และพอดาซี่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่น ผลข้างเคียงที่ตามมาก็คือ นางไม่รู้จักตัวตนของตัวเอง ไม่รู้จักสิ่งมีชีวิตอื่น ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกภายนอก และที่ร้ายแรงสุดคือนางดาซี่ไม่มีประสบการณ์ในการเข้าร่วมสังคมกับสิ่งมีชีวิตอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว และเมื่อถึงเวลาที่นางดาร์ซี่หลุดออกมาจากกรง ความชิบหายทั้งเกาะอิสลานูบราก็บังเกิดขึ้น จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เริ่มเกิดตั้งแต่ตอนที่นางแหกออกจากกรงครั้งแรก แต่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องหลังจากที่นางแหกออกมาจากกรงแล้วต่างหาก เพราะหลังจากที่หลุดออกมาแล้วเนี่ย เจ้าดาร์ซี่ก็ออกวิ่งพล่านไปทั่วทั้งเกาะนูบรา จนได้พบเจอกับไดโนเสาร์มากมายหลายตัว และพอได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตหน้าตาใหม่ๆ ที่เพิ่งจะเจอครั้งแรกในชีวิตของนางเนี่ย สัญชาตญาณของการป้องกันตัวบวกกับความดิบเถื่อนชั่วร้าย ก็ตื่นขึ้นมาในตัวของดาร์ซี่ นางไม่รู้เลยว่าไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตตัวนี้เนี่ย มันจะมาดีมาสร้างความสัมพันธ์เป็นเพื่อน หรือจะมาทำร้ายทำให้บาดเจ็บ ก็เลยเกิดความระแวงไม่ไว้วางใจ และวิธีแก้ปัญหาข้อสงสัยของดาร์ซี่เนี่ยก็คือ ฆ่าเจ้าตัวนั้นให้มันจบๆไป จะได้ไม่หวาดระแวงอีก และนางก็ทำสิ่งเดียวกันนี้กับไดโนเสาร์ทุกตัวที่นางเจอบนเกาะ พูดง่ายๆก็คือการฆ่าและล่าของ Indominus Rex เนี่ยไม่ได้ฆ่าเพื่อกินเป็นอาหารเหมือนสัตว์นักล่าทั่วไป แต่มันจะฆ่าเล่นๆเพราะความสบายใจสนุกสนานเท่านั้น พฤติกรรมนี้เองทำให้หลายคนสมญานามให้กับมันเลยว่าเป็นไดโนเสาร์ที่น่ากลัวและดุร้ายมากที่สุดตัวหนึ่ง เหมือนกับที่ฉากหนึ่งที่โอเว่นพูดเอาไว้ในหนังเลยว่าเจ้าอินโดเนี่ยมันไม่รู้จักตัวตนของมัน มันไม่รู้จักโลกภายนอก และไม่สามารถเข้าร่วมสังคมกับสิ่งมีชีวิตอื่นได้เลย และมันจะฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหว แถมพี่แกยังบอกอีกด้วยนะว่าเจ้าอินโดเนี่ยเหมือนกับพยายามเรียนรู้ว่าตัวของมันอยู่จุดไหนของห่วงโซ่อาหารกันแน่ ซึ่งถ้าดูจากขนาดตัวที่ใหญ่ พละกำลังมหาศาล ความฉลาดที่เหนือกว่าแรปเตอร์ นิสัยที่ดุร้ายแบบขีดสุด และความสามารถพิเศษที่เวอร์วังอลังการมากมายของมัน แค่นี้ก็สามารถบ่งบอกให้เราดูได้เลยว่าเจ้าไอเล็กซ์เนี่ยน่าจะเป็นสุดยอดนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารบนโลกนี้ แล้วจริงๆเหรอ แล้วนั่นก็คือจุดจบของ Indominus Rex ราชินีไดโนเสาร์ลูกผสมสีขาวสุดโหดเหี้ยม ที่ถึงแม้จะโหดขนาดไหน มันเป็นตัวร้ายมันก็ต้องตายอยู่ดีตามคอนเซปต์ของหนัง และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลประวัติทุกอย่างของ Indominus Rex ในรายการ Dinozoic ที่เอามาให้แฟนๆไดโนทุกคนได้รับดูกันในคลิปนี้นะครับผม เอาละครับ ถ้างั้นคลิปนี้ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เตอร์ด้วยนะครับ และถ้าแฟนๆไดโนทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Indominus Rex ตัวนี้ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ และถ้าเกิดในคลิปนี้พี่เตอร์พูดข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ และคลิปหน้าของรายการ Dinozoic พี่เตอร์จะมาทำคลิปข้อมูลของไดโนเสาร์หรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวไหน ก็รอดูรอติดตามกันได้เลยครับ งั้นในคลิปนี้พี่เตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้มาเจอมาพูดคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ